คนดีสไตล์ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเด็กอ้วนก็จะกินเก่งกินเก่งที่สุด
กินเก่งกินเก่งที่
ตึงตึงตึงเธอไม่เคยตีทันเธอเลยอ่ะ
เอาใหม่
เด็กอ้วนก็จะกินเก่ง กินเก่งที่สุด ตึงตึง เมนูคลิปนี้คือแซลมอนดองซีอิ๊ว
ทำไมมันถึงน่ากินขนาดนี้
กินกันเลยไหมล่ะ
กินกันเลย เออจะบอกว่าวันเนี้ยไอสาหร่ายที่เรากินคราวที่เราไม่มี
ใช่
มันมีแต่สาหร่ายนี่
ไม่เคยกินเหมือนกันเดี๋ยวจะมาลองกินดูว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรบ้าง
บันดารัน เราก็มองไม่เห็นดิว่ามันตรงไม่ตรงอ่ะ
ตรงเถอะน่าตรงไม่ตรงก็ไม่เป็นไรหรอก เออเขาจะกินเขาจะลองกินแผ่นใหญ่นี้แผ่นแรกเลย
อย่างนี้เลย เราตัดนี้
โอเค
ว้ายมันน่ากินอ่ะ
ชาติที่แล้วเขาเป็นนางเงือกเนี่ยเราก็ชอบกินสาหร่าย แต่ชาตินี้เขาเป็นแฟนเธอ โอเคมาค่ะ
โอเคลองเลย
เริ่มต้นกันเลยนะคะ
วันนี้วันนี้อะไรน้ำเปล่ากินอะไร
วันนี้น้ำเปล่ากลิ่นสตรอเบอรี่
เอออยู่ตรงนี้ก็หอมแล้ว ปึ้ง
หอมมาก กินได้ยัง
กินได้เลย
อะไรนะ นี่ โอเค
แล้วก็โปะลงไปค่ะทุกคน
ว้าว
อ่ะ อื้อหือ อื้อหือ
ขึ้นสวรรค์ไปแล้วเหรอ เขาลองบ้าง
อื้อหือ
เอาแซลมอนชิ้นใหญ่ๆเลย แซลมอนจากที่เดิมนะคะ จากแมคโครค่ะ เนื้อดีราคาดี
อื้อหือ
หั่นชิ้นใหญ่ได้ตามต้องการ อันนี้
ไม่รู้จะพูดว่าอะไร
อันนี้คือน้ำจิ้ม คนดูไม่รู้จะโฟกัสอะไรแล้ว
คือไม่ไหวอะแต่ฝืน
อืม
อร่อยมาก
อืม อืม
อันนี้ส่วนท้อง อันนี้ส่วนท้อง เห็นปะเห็นปะ
แซลมอนหวานจัง ละลายในปากเลยอ่ะ
อืม อือหือ
วิเศษมากอ่ะ
หือ
เฮ้ยเราว่าน้ำจิ้มวันนี้อร่อย คือมันเปรี้ยวแบบให้มันโดดขึ้นมาหน่อยมันดีอ่ะ
ดีป่ะ
ท้องมันโคตรอร่อย ว้าว เป็นเมนูในดวงใจ
อื้อหื
เอาข้าวก่อนใช่ไหม
อืม
ดูน่ากินยัง
อืม
ดูมาเลยค่ะ บอกใคร
Wow.
ซีอิ๊วสุดคนนี้คืออะไรบ้าง
ปังไม่รู้คนอื่นเขาใช้ยังไงแต่ว่าปังอะใช้พอนสึปังไม่ใช้โชยุผสมกับน้ำเปล่าต้มให้เดือดเลยแล้วก็ผสมใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือหน่อย
สาหร่ายเขาจะมีความขมนิดนึงนะอันนี้คือแผ่นที่แบบ อบน้ำ ฟินเลย สาหร่ายมันทำให้ทุกอย่างแบบกลมกล่อมมาก อืม เดี๋ยวเพิ่งยังไม่โอเคโอเคโอเคมื้อต่อไป
อือหือ
ไปดูใน ไอ จี นะคะเดี๋ยวจะลงสตอรี่ด้วย
Wow.
เราสองคนวัดกันแล้วว่าแซลมอนถ้าจะไปซื้อที่แมคโครราคาประมาณร้อยหกสิบจนถึงสองร้อยขึ้นอะ น้ำหนักประมาณนั้นอะกินอิ่มพอดีสอง
มากกว่านี้กินไม่หมด
ใช่ ไม่เหลือกำลังดีเลยแล้วก็ จิ้มไปเลยนะคะ อืมอร่อยมากเธอ เธอลองกินแซลมอนเดียวๆก่อน
หรือว่าหรือว่ามันไม่ได้แบบ ผ่านแบบการ
มันยังไม่ได้ทันแช่ฟรีซแช่น้ำแข็งเลยไงสดมากอ่ะ
ดีมากอะวันเนี้ย
มันละลายในปากอ่ะ
งั้นแสดงว่าต่อไปเราต้อง
แบบน้องไม่ช้ำอ่ะโหดีมากอ่ะ
เช้า
ขอกิน
อือหือ
คือทำซาซิมิก็คืออร่อยทำยำก็คืออร่อย
ใช่
เมนูต่อไปได้
จิ้มกัน
เธอต้องลองกินเปล่าๆ
ไม่เอา ดีเนาะ
อืม ดีมาก
พอได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าอันเก่าอร่อยกว่า
อืมอันนี้แอบขมด้วย
เนาะ
สาหร่ายหมดยัง เหลือ
คือซอสดองก็อร่อยอร่อยมากด้วย
มีมาก
ดูในนี้ไม่รู้ว่าแบบมันจะดูใหญ่ไหมเนาะแต่ตรง
แต่คนดีหั่นใหญ่มากเลยนะ
ตรงเนี้ยคือมันใหญ่มาก
อืม แนะนำใครชอบแบบสายแซลมอนนะ
อืม
ซื้อแมคโครค่ะเนี่ยเราหมดไปแค่ อันเนี้ยก็ร้อยเจ็ดสิบนิดๆเนาะร้อยเจ็ดสิบสี่บาทมั้ง
อืม แต่ว่าพวกพอนสึอะไรเงี้ย เราซื้อกันไว้แล้วไง
ซื้อที่เดียวเลยก็ได้คุ้มอยู่ดีเพราะขวดใหญ่มากเลยที่คุณหนามากใหญ่มาก
อืม
คือ ถ้าหั่นสะใจมากแบบไปหากินที่ร้านก็คือแพงแต่
เนาะ ไม่ชอบกินบางๆอ่ะ
นะ
ไป ว้าว
ลิ้นสัมผัสใหม่
รสรสสัมผัส
เออที่มันแบบ มันดีอ่ะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันตัดกันหมดเลยเว้ย
ต้องบอกก่อนว่าก่อนเมยไม่ชอบกินแซลมอนนะกินไม่เป็น
อืม
พอคนนี้มาสอนกินแล้วมันแบบ
อืมอืม
มันหยุดไม่ได้อ่ะมันรักแล้วรักเลยอ่ะ
อืม
คำสุดท้ายแฟนสวยนะคะ อุ้ยเชี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเธอ นี่นะคะคำสุดท้ายนี้เราจะ มีสาหร่ายเหลือเราก็จะมาประกบกันไปเลยกินนะคะ
ต่อเลยนะแค่จมูก
อืมอืม
เทน้ำให้นะ เดี๋ยวเทน้ำสตรอเบอรี่ให้นะ
อื ม จัดมาเลย อืม
อร่อยดูแพง
ขอเป็นฟิลแบบ จิบๆได้ไหม
เออเออทำอะไรก็ทำเถอะเออตามสบายเถอะเริ่มหมดแล้วเนี่ย
เข้ามากๆเหมือนที่ซีรีส์เกาหลีชอบกินมันเข้ามากๆ
อย่าลืมนะถ้าไปหาซื้อกินต้องสตรอเบอรี่ลูกใหญ่เล็กมันไม่ค่อยหอมแล้วมันก็หวานไปหน่อยแต่พอลูกใหญ่มันแบบอู้ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะอยากให้เรากินอะไรก็คอมเมนต์มา บ๊ายบาย